สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมมี1คอก1ฝูงเล็กๆนะครับ มีทั้งหมด3ตัวครับผม วันนี้ต้องการ เลิกเลี้ยงฮะนะครับปัญหาเดียวกันกับแอดมินเลย นั่นก็คือ ไม่มีคนดูแลครับนะฮะพี่ชายเจ้าของวัวก็ ทำธุรกิจหลายอย่างนะครับตอนแรกกะว่าจะมาเอาดีทางวัวละครับ แต่ก็ ติดปัญหาหลายอย่างนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของ คนเลี้ยงดูวันนี้ก็เลย บอกขายยกไปเลยนะครับทั้ง3ตัวครับผม เป็นเพศเมียล้วนนะฮะ พิกัด วัวอยู่ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราพี่น้องครับ นะฮะเบอร์โทรติดต่อช่องทางการติดต่อ ตามที่ผมได้ขึ้นให้ตรงหน้าจอตรงนี้เลยครับนะฮะ วันนี้เป็นราคาเหมาฝูงครับนะฮะมี3ตัวนะครับ ตัวที่1ที่พี่น้องได้เห็นตรงหน้าจอเนี่ยแหละครับนั่นก็คือเป็น แม่แบงกัสลูกผสมครับนะฮะ ตัวนี้มีลูก มาแล้ว1ตัวนะครับซึ่งพี่น้องจะได้เห็นในลำดับต่อไปครับผม ปัจจุบันตัวเขาเองนะฮะแบงกัสแม่นี้นะครับ เป็นแม่ท้องว่างนะครับเป็นแม่ท้องว่างนะฮะ ส่วนสูงประมาณ135บวก นะครับ ช่วงนี้วัวดำกำลังเป็นกระแสพี่น้องครับนะฮะวัวดำกำลังเป็นกระแสเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าท่าน ชื่นชอบหรือว่าสนใจนะฮะอยากจะได้สีดำดำไปพัฒนาต่อ นะฮะ ตัวนี้ เป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ได้อย่างดีเลยพี่น้องครับนะฮะ เป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ได้อย่างดีเลยเนื่องจากว่า เปอร์เซ็นต์เลือดของตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างสูงเป็นวัวที่ เหมือนกับว่าหัวโล้นธรรมชาติด้วยพี่น้องครับใส่คลุมเรียบร้อยฮะ นะครับ ใส่คลุมเรียบร้อยมีลูกมาแล้ว1ตัวนะครับส่วนสูงประมาณ135บวกนะครับดำสนิทนะฮะมี จุดลายสีขาวใต้ท้องราวนม อยู่นิดหน่อยนะครับ ใบหน้าก็แบงกัสชัดเจนครับเนี่ยนะฮะใบหน้าแบงกัสชัดเจนเลย นะฮะแบบนี้ไม่ใช่ลูกผสมวัวนมแน่นอนฮะนะครับ วัวดำกำลังเป็นกระแสเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ผมว่าต่อยอดได้อีกนะครับต่อยอดได้อีกแน่นอน ก็นี่คือตัวที่1นะครับนี่คือตัวที่1ครับผม ราคาเหมายกคอกวันนี้นะฮะขออภัยครับแหมพูดตั้งนานลืมบอกราคาเหมานะฮะ ราคาเหมายกคอก3ตัวนะครับ 35,000 บาทพี่น้องครับ นะฮะฟังไม่ผิดครับผม 35,000 บาทเดี๋ยวได้เห็นอีก2ตัวดูท้ายตรงนี้นะครับแล้วก็ โคนหางขนหางอะไรเนี่ยก็ สวยครับนะฮะสวยครับเป็นวัวเฟรมกลางๆนะฮะเป็นวัวเฟรมกลางๆนะครับ ตัวที่1ครับผม เนี่ยฮะ ตัวถัดมาก็คือเป็นลูกสาวของเขานั่นเองพี่น้องครับ นี่เกิดจาก การผสมเทียมนะฮะเป็นเพศเมียครับ แม่เป็นแบงกัส เลือดดีเลือดสูง พ่อเป็นบราหมัน สายกลม นะครับพ่อเป็นบราหมันสายกลมก็เลยได้ลูกออกมาเป็นแบบนี้ฮะนะครับเป็นวัวสาวอายุ ปีกว่าๆประมาณปีครึ่งได้พี่น้องครับเนี่ยฮะ ส่วนสูงก็อยู่ประมาณ130นะครับส่วนสูงอยู่ประมาณ130ตัวนี้ ได้ความดำมาจากแม่เยอะเลยนะครับพ่อเป็นบาร์มันแดงนะฮะสายกลมนะครับ คลิปเนี่ยใบหูเนี่ยดำทั้งใบเลยพี่น้องเนี่ยนะฮะใบหูดำทั้งใบเลยนะครับ แล้วก็ข้อขาข้อเท้าเนี่ยก็สีดำเป็นวัว โบ๊ทครบเครื่องนะครับเครื่องเพศ ดูฮะ ดำสนิทครับ นี่ก็เป็นอนาคตแม่บล็อกแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวครับผมถ้าท่าน ชื่นชอบสายเนื้อพัฒนาต่อตัวนี้มีเชื้อบราหมันและก็เชื้อแบงกัสอยู่ในตัวนะครับพัฒนาต่อยอดเป็นวัวดำหรือวัวแดงได้ทั้งนั้นฮะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย เป็นวัวโบ๊ทนะฮะสูงประมาณ130ครับผม ส่วน น้ำหนักก็อยู่ประมาณ200กว่ากิโลนะครับ200กว่ากิโล นะฮะนิดนึงครับปลายหาง ปลายขนนะฮะอาจจะมีการขาดหายไปบ้างนะครับตรงนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นตำหนิแล้วฮะนะครับเพราะว่าไม่ได้ส่งผลต่อพันธุกรรมต่อระบบสืบพันธุ์นะครับ นี่คือตัวที่2นะฮะรวมอยู่ในเซต3ตัว 35,000 วันนี้ครับนะฮะ3ตัว 35,000 นี่คือตัวที่2เดี๋ยวไปดูตัวที่3ครับเป็นชาเบหรือว่า วัวลูกผสมที่เกิดจากชาโลเล่และก็บามันนะครับตัวนั้นจดแม่พื้นฐานเรียบร้อยไปดูกันครับ ตัวถัดมาพี่น้องครับตัวสุดท้ายนะฮะเป็น ชาเบนะครับ ชาเบหรือว่าบาเล่นะครับหรือว่าเลมันเรียกได้ทั้งนั้นนะครับนะฮะ ตัวนี้ก็อายุประมาณสัก2ปีนะครับอายุประมาณ2ปี เป็นวัวท้องว่างนะครับเป็นวัวท้องว่างนะฮะ ถ้าท่านอยากจะนำไปพัฒนาต่อยอดก็ พิจารณาตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับผมเพราะว่าวันนี้เป็นการขายยกคอกเหมาฝูงนะครับตัวนี้ประมาณ130บวกครับผมเป็นวัวสาวท้องว่างนะครับ เนี่ยนะฮะก็มีส่วนโบ๊ท อยู่เหมือนกันครับผมเนี่ยนะฮะ ตัวนี้เนื้ออาจจะน้อยสักนิดนึงครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งตั้งแต่ตอนแรกนะฮะว่า มีปัญหาในเรื่องของคนเลี้ยงนะครับเป็นปัญหา ของฟาร์มวัวแทบจะทุกฟาร์มเลยนะครับโดยเฉพาะแอดมินนะฮะมีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันครับ ก็นี่ก็อีกเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่รวมอยู่ในเซต3ตัว 35,000 นี่นะครับพี่น้องครับผมตีราคาแบบนี้ นะฮะแม่สีดำแม่ใหญ่สุด นะฮะ ราคาทุนนะครับ 15,000 บาทแล้วอีก2ตัวเนี่ยก็คือตัวละ 10,000 บาทครับผมก็เท่ากับ 35,000 บาทราคานี้นะครับเป็นราคาขายเลยนะฮะ ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ เป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มกติกาการซื้อการขายสำหรับ FC ของช่องพูดจาภาษาวัวก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่า ของทางช่องพูดจาภาษาวัวเนี่ย ก็คือถ้าท่านถูกอกถูกใจนะฮะก็ มัดจำทั้งหมด 30% ครับนะฮะส่วนที่เหลือเนี่ย ก็คือจ่ายวันที่รถมาขึ้นวัวนะครับพูดจาภาษาวัวรีวิววัวไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ขอให้ รับทราบและก็เข้าใจตามนี้นะครับผมนะฮะรับรองว่าท่านได้วัวตรงปกตรงตามรีวิวอย่างแน่นอนนะครับอ้วนบอกอ้วนผอมบอกผอมตำหนิบอกตำหนินะครับโบ๊ทบอกโบ๊ทแดงบอกแดงครับผม เนี่ยแหละครับนี่คือตัวที่3ครับผม เอาละครับพี่น้องครับก็ ช่วงสุดท้ายนะครับสรุปอีกหนึ่งครั้งครับผมวันนี้ ต้องการขายยกไปเลยนะฮะทั้งหมด3ตัวครับ นะครับ3ตัวนี้ราคาขายก็คือ 35,000 บาทนะครับวัวอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราพี่น้องครับ3ตัวแบงกัส1นะฮะแล้วก็ ลูกสาวก็คือเป็นลูกผสมที่เกิดจากบราหมัน1ตัวแล้วก็เป็นชาเบที่จดแม่พื้นฐานไว้อีก1ตัวนะฮะ ก็ปัญหา อย่างที่บอกแล้วครับที่ต้องการขายก็คือ มีปัญหาในเรื่องของ คนเลี้ยงนะฮะวันนี้ พี่แกบอกว่าขอถอย1ก้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ว่ากันใหม่นะครับสำหรับท่านที่อยากได้ชื่นชอบ วัวทรงนี้ลักษณะแบบนี้ก็ผมว่า คุ้มมากๆเลยนะฮะ3ตัว 35,000 บาทพี่น้องครับ นะฮะ3ตัว 35,000 บาท หรือถ้าท่านอยากจะมาดูมาชมตัวจริงก็สามารถ แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ตามที่ผมขึ้นไว้ให้นะฮะมาดูมาชมวัวตัวจริงได้เลยวันนี้คลิปนี้เหมือนเช่นเคยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและ สวัสดีครับ